แน่ เออ อ่า โอ้โหเชื่องเกินไปปะเนี่ยเอ๊ะ ฮะ เชื่องเกินไปปะเนี่ย โอ้โห ไอ้จะเชื่องเกินไปเปล่า อ่ะเอา โอ้ โอ้ดูดูดู ดูทำเออเออ เอา เออเอา เออเอาหาดูที่อ่ะอีกหน่อยนะ เอาเชื่องกันไปปะเนี่ยเราอ่ะ อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ ว้าว ต้องงี้สิบะมันแดง แดงกร่ำ แดงแบบเป็นเซต สีเม็ดมะขามไปเลย อืมน่าจะสูงยาวมาก โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ น้องใหม่ครับนะฮะวันนี้พามาชมน้องใหม่ดันขึ้นมาครับประมาณเลือดร้อยครับเพศผู้ เอ่อ สนใจปรึกษานะครับนะฮะเอ่อเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวครับนะฮะได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองหรือช่องทางแชทหรือ inbox ก็ได้นะครับนะฮะ ตัวตัว ที่เห็นข้างหน้านะครับนะฮะน้องใหม่ประมาณเลือดร้อย เป็นวัวที่ตั้มเอ่อจงใจมากๆในการ breed นะครับนะฮะ ตั้งแต่เห็นลูกเอ่อตอนช่วงแรกนะตั้มก็เริ่มที่จะแก้ลำนะครับหรือว่าเริ่มเสริมปรุงแต่งเข้ามานะฮะนี่ แล้วก็มาแบบว่าโหดมาก ตั้งใจคำเดียวว่าโหดมากนะครับโหดมากๆตัวนี้นะครับสายแม่เป็นเอ่อลูกเจ้า เอ่อดวงดาวสามสี่สามเจ็ดนะครับนะฮะทางสายแม่นะเป็นลูกเจ้าดวงดาวสามสี่สามเจ็ดนะครับพ่อเป็นเจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด นะครับอายุตอนนี้หนึ่งขวบนะครับเป็นวัวที่ใส่ขี้อ้อนมากนะครับขี้อ้อนมากนะฮะเพิ่งออกมาแล้วก็แน่นอนครับนะฮะเป็นวัวหนึ่งตัวที่จะเป็นดาวจรัสแสงครับนะฮะในวงการวัวเนื้อครับที่คอกชาวฟาร์มเลยนะฮะชื่อน้องชื่อน้องซูก้านะครับน้องซูก้าน้องซูก้าเป็นวัวที่มีเม็ดสีแดงนะครับนะฮะติดนะครับทั่วตัวมาแต่เด็กตอนนี้นะครับนะฮะด้วยใช้อายุหนึ่งขวบกำลังยืดยาวสูงหลังมาแบบว่า เอ่อบานๆหนาๆกันเลยเนี่ยครับนะฮะ แน่นอนครับนะฮะทุกเอ่อ ทุกอนูของขุมขนนะครับนะฮะกับบราห์มันแดงที่เราบอกแล้วครับเรากำหนดเองได้นะครับนะฮะให้เป็นวัวที่สีนะครับเอ่อ เข้มไปทั้งล่างแม้กระทั่งปากยังไม่มีสีขาวครอบแก้วเลยนะครับนะฮะแนวเส้นหลังนะครับนี่กว้างๆใกล้ๆเลย ออกเป็นแนว dark ตอนนี้จะเห็นเต็มตัวได้แป๊บๆเดียวเมื่อช่วงต้นนะนะครับเมื่อช่วงต้น ก็จะเห็นได้เอ่อใกล้สุดก็ประมาณขนาดนี้นะครับประมาณสักขนาดนี้คือแล้วดูทำให้ดูข้อขา ปูดมาเป็นลำเลยเนี่ยนี่คือข้อดีของการที่มีลูกหลานเจ้าดวงดาวและมาเสริมใส่เจ้าไลแมน คิว หนึ่งแปด เข้าไป ยาวสูงมาก นะครับยาวสูงมากได้ความกลมของกระดูกนะได้มาจากเจ้าดวงดาวสามสี่สามเจ็ดจากสายแม่เนี่ยนะครับกระดูกกลมใหญ่มากคือเป็นวัวรุ่นใหม่มากๆครับนะฮะเราสังเกตได้เลยว่ามันมีกระดูกมีสองแบบมีแบบกลมกับแบบแบนนะครับถ้าแบนนี้ก็จะเป็นแนวแบบฮินดูนะครับถ้าแบบกลมๆเนี่ยนะครับจะเป็นบราห์มันที่เป็นรุ่นใหม่มากลองไปดูวัวพวกเอ่อพายแมดดอกนะครับนะฮะไปดูมาโลนพวกนี้นะครับนะฮะจัตตันพวกนี้นะไปดูได้เลยพวกนี้กระดูกมันจะแบบเป็นกลมๆนะครับจะแบบว่าไม่แบนนะมันมีแบบแบนใหญ่กับแบบกลมและหนาใหญ่นะครับมันจะมีสองแบบนะฮะลองดูได้และแน่นอนครับนะฮะวันนี้นะครับนะฮะน้องซูก้านะครับที่ออกมาด้วยวัยอายุหนึ่งขวบเม็ดสีแบบโอ้โหเข้มแบบเปิดขนาดนี้ มันน่ารักมากครับน่ารักมากๆรหัสตัวเบอร์สองทับ นะครับหกแปดนะครับนะฮะรหัสตัวเบอร์สองนะนี่ดูความลึกกันซะก่อน ความทุกข์กันซะก่อนความทุกข์แบบมาแบบโหดๆมาก นี่แบบนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ นะครับขวบหนึ่งยืนกับพี่ไซส์อายุประมาณสิบสี่เดือนนะครับแบบหล่อๆเลย นะครับแบบหล่อๆเลยตัวนี้ นี่น้องสุก้านะนะครับน้องสุก้าป้ากันต่อ พูดถึงมาบ้านแดงเนี่ยลุงเชาวฟาร์มนี่เรื่องสีนี่ผมบอกเลยว่าแสบตากันทุกตัวมามากันต่อนี่ก็โอ้โห ไม่ยอมน้องแน่นอนครับนะฮะกับเอ่อเจ้าสาเก นะครับสาเก เอ่อรหัสตัวเบอร์เจ็ดศูนย์นะครับนะฮะเอ่ออายุตอนนี้ประมาณสิบสี่ สิบห้าเดือนนะครับสิบสี่ สิบห้าเดือนสวัสดีครับคุณทิพวรรณครับสวัสดีครับเพราะมันเลือดร้อยนะครับเป็นสายพันธุ์ไม่มีเขานะครับนะฮะก็จะมีแต้มๆมีแค่นี้แหละเนี่ยสิบสี่ สิบห้าเดือนไม่เคยโดนขุดเขาเลย มีเท่านี้นะครับนะฮะเขาเรียกเป็น พี เอส ออกมานะครับเป็น พี เอส ออกมาพ่อเขาเป็นเจ้า Story เจ็ดหนึ่งสองนะครับเป็นพ่อระดับเอ่อ ที ที เลยเอ้ยโทษที พี พี นะครับนะฮะโพขั้นสูงสุดนะครับของพ่อเขาคือ พี พี นั่นเองนะครับนะฮะเป็นวัวที่มีลำตัวค่อนข้างจะหนานะครับยาว เม็ดสีนี่โห มาเหอะแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นวัวที่เม็ดสีแบบ เม็ดมะขามทั้งนั้นเลยตอนนี้นะครับนะฮะเราดูดูมันยืดดูความยาวเป็นไงฮะเตะขาเราไปทีโอ้โหบวมแบบสะบั้งหันแหลกเลยนะครับในแนวหลังแบบนี้เลยนะครับวัวไซส์สิบห้า สิบ สิบห้าเดือนนะครับวัวไซส์สิบห้าเดือนนะครับอันนี้คือเฮียสาเกนะครับ นะฮะสาเกนี่ ยาวมากนะครับและสูงด้วยนะฮะลึก สายเกณฑ์นี่สวยจริงยิ่งนานวันยิ่งสวยเหมือนมันพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆมันเป็นวัวรุ่นแรกของเอ่อโทษทีเป็นวัวรุ่นที่สองนะครับของเจ้าเอ่อซอรี่เจ็ดสอง นะครับนะฮะเป็นเป็นเป็นรุ่นที่สองนะครับนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะไปกันต่อเลยนี่ฮะเฮียฟินิกวันนี้เฮียฟินิกมาแบบเป็นเจ้าถิ่นเลยครับนะฮะเฮียฟินิกเป็นลูกวิสกี้ วี แอล หนึ่งทับสี่แปดครับนะฮะน้ำเชื้อจากอเมริกา นะครับน้ำเชื้อจากอเมริกาเป็นน้ำเชื้อเอ่อที่ น่าจะหายากมากนะครับในประเทศไทยนะครับวันนี้วิสกี้นะครับนะฮะโทษทีวันนี้เจ้าเอ่อฟินิกนะครับสูงมากครับลึกมากนะครับยาวแข้งขากระดูกใหญ่มากกับตอนนี้นะครับไซส์ประมาณสิบห้าเดือนดูดูเดินมาเป็นไงฮะใหญ่โตมโหฬารเลยนะใครแบบจะได้วัวยักษ์นี่ตำแนะนำเลยนะครับกระดงกระดูกนี่โอ้โหโปนออกมาแบบ <laughs> สุดฤทธิ์สุดเดชนะครับสูงสูงเลยวัวสิบห้าเดือนสูงขนาดนี้นี่โอ้โหเอาเรื่องเลยอ่ะดูแล้วเป็นวัวที่เชื่องอีกแล้วครับนะฮะเชื่องติดคนมากครับนะฮะอยากให้อยากให้ลูบอยากให้คำดูสิอันนี้เป็นไง เออเนี่ย นะครับวัวเชื่องอารมณ์ดีเนี่ยมาอยากให้เกาอยากให้เล่น นะครับโอ้โห เม็ดสีนะครับนะฮะตามนี้เลยนะครับแดงเถือกๆนะครับเครื่องโบ๊ทครบนะฮะเครื่องโบ๊ทครบนะครับเป็นวัวตัวหนึ่งที่น่ารักครับนะฮะเลี้ยงเลี้ยงได้สนุกเลยนะครับเป็นคู่มือให้กับน้องๆหลายๆท่านนะครับได้เป็นอย่างดีดูความสูงสิเห็นไหม เนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับนะฮะศูนย์ข้ามรั้วไปแล้วกับวัวไซส์อายุเพียงแค่ประมาณสิบห้าเดือนนะครับ คุณวรวิชวรวัฒน์ มีแต่สวยๆครับพี่ขอบคุณมากครับคุณวรวัฒน์ครับนะฮะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือเจ้าฟินิกซ์มากันต่อเจ้า เอ่อ เซ พีเซเซปีอุสจริงๆใส่รัดเซริอุสเออเซริอุสอ่าเจ้าเซริอุสรหัสเบอร์เจ็ดสิบแปดนะครับนะฮะเอ่ออายุสิบห้าเดือนนะครับไซส์อายุสิบห้าเดือนเป็นลูกเจ้าไลแมนคิวหนึ่งแปดช่วงนี้ลูกเจ้าไลแมนออกมาแบบตังๆเยอะมากนะครับนะฮะแม่เป็นเอ่อแม่แม่เป็นนี่สายอ่ะแม่เป็นสายเอ่อดวงดาวนะครับแม่เป็นสายเจ้าดวงดาวกระดูกกระเดี่ยวจะโหดหน่อยนะนะครับมีความหนานะครับตะโหนกใหญ่แบบบ้าคลั่งเลยแหละใหญ่แบบบ้าคลั่งเลยนะครับตัวนี้จะเจ้าเนื้อหน่อยนะนะครับจะเจ้าเนื้อหน่อยนะฮะมาพร้อมกับกระดูกที่โหดเลยแล้วดูความความโบ๊ทโบ๊ทข้างล่างนะครับ นะครับโบ๊ทมาเลยใบใบหูนะครับนะฮะลูกอัณฑะโบ๊ทดีมากนะครับแล้วดูนี่ ถ้ามาดูนะแล้วมาเปรียบความหนานะ ตัวนี้ยืนหนึ่งนะครับนะฮะซิริอูดนี่ยืนหนึ่งนะเจ้าซิริอูดเนี่ยนะครับรหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบแปดนะครับเบอร์เจ็ดสิบแปดมาแบบว่าเป็นวัวแบบว่าหล่อๆยืนแบบอลังการงานสร้างอ่ะนะครับยืนแบบอลังการงานสร้างก็ดูสิความ smooth ของมันนะครับการทิ้งน้ำหนักของทั้งสี่ขานี่เลย เนี่ยเห็นมุมนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นวัวของต้องเป็นวัวของใครสักคนในไลฟ์สด เนี่ยต้องเป็นวัวของใครสักคนในไลฟ์สดเนี่ยอือหือดู ดูความเชื่องโอ้โหเป็นไง โอ้โหมาเล้าหรือโอ้โหมาเล่นอย่าให้เกา นะครับดูสิ ดูสิโอ้โหเป็นไง โอ้ ว้าย สวยมากนะครับนะฮะตรงนี้ใหญ่มากจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยนะลูกไลแมนตรงนี้เก่งมากใหญ่มากจริงๆนะครับเนี่ยใหญ่มากจริงตรงช่วงนี้นะครับเนื้อเนี่ยเต็มขึ้นมาปูดหมดเลยนะครับออกมาแล้วก็ตรงนี้นะครับออกมาเป็นลูกมะนาวเลยเนี่ย มาเป็นลูกมะนาวเลยโหมาเป็นทั้งแท่งเลยแล้วดูหลังอือหือ เนี่ยอยู่แบบไม่มีมุ้งอ่ะโฆษณาหน่อยไม่มีมุ้งนะครับนะฮะเราก็ลาดหลังเลยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ปื๊ดเส้นตรงมาเลยป๊าดเนี่ยป๊าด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 มาถึงจุดนี้นะนะครับเวลาลาดหลังนะครับก็จะช่วยเรื่องของการยุงและก็แมลงดูดเลือดสังเกตเลยเนี่ยถ้าไม่มีมุ้งนะ นี่กันได้เยอะเลยครับนะฮะไม่มีแนวเลยนะเป็นเอ่อนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมนะครับที่ช่วยให้พี่ๆน้องในประเทศไทยนะครับเอ่ออยู่กับพวก เอ่อยุงแล้วก็แมลงได้เป็นอย่างดีนะช่วยช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับในเมื่อเรา จำกัดเอ่อจัดการได้ไม่หมดเราก็ต้อง มีวิธีที่จะคอยดูแลกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบ่งปันความรู้แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนะครับนะฮะทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะอย่าลืมนะนี่เจ้าเซมิอุสอายุสิบห้าเดือนนะครับอายุกำลังดีเลยนะครับอายุกำลังดีอายุใช้ได้เลยสวยงาม ไปกันต่อ ล่าสุดเพิ่งเช็คนะครับนะฮะ กับเจ้าเฟสโก้นะครับนะฮะพ่อพันธุ์ไซส์ใหญ่อายุตอนนี้เอ่อ สิบแปดเดือนนะครับพ่อพันธุ์ไซส์ใหญ่เปิดแล้วนะครับโหโชคดีมากนะครับนะฮะไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับสำหรับขานะครับก็ได้มีรอยถลอกหน่อยนึงนะครับนะฮะก็ตอนนี้กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วคราวที่แล้วดูแบบบางๆไปหน่อยคราวนี้มาหนาอีกแล้วอ้วนอีกแล้วนะครับเจ้าเฟสโก้รหัสตัวเบอร์สี่สิบเนี่ยการยืนแบบนี้สังเกตได้เลยครับนะฮะเขาเจ็บขา เนี่ยครับ เอ่อได้วิธีการดูมาจากจัดนะครับจากจัดเลยเฮอริเทจวันนั้นไปนั่งกินข้าวมาก็เขาสอนวิธีการดูว่าวัวเนี่ยยืนเวลาเดินหรือเวลายืนเนี่ยมาเปรียบเทียบกันเนี่ยมีลักษณะการยืนเนี่ยแล้วมีลักษณะแบบไหนมันบอกถึงอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเจ็บขา เนี่ยอย่างเงี้ยเจ็บขาอยู่นะครับก็โชคดีนะไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับกินดีนะครับไม่เป็นไข้เลยตอนนี้นะครับตอนนั้นว่าเป็นไข้สามวันไม่ใช่กีบเขาเรียกอะไรมีแบบว่าเป็นร่องรอยนะครับนะฮะโดนเจาะเข้าไปด้านข้างนะครับด้านข้างนิดนึงก็ยกดูแล้วก็โอเคปกติดีนะครับปกติดีนะครับก็ต้องรอหายก่อนนะนะครับสำหรับใครที่อยากได้พ่อพันธุ์ที่ใกล้ๆจะผสมก็จะมีนี่แหละเจ้าเอ่อเฟสโก้นี่แหละนะครับที่อายุดีสุดแล้วก็เป็นลูกเต้าไลแมนคิวหนึ่งแปดที่ใหญ่โมโหลานพูดง่ายคือไปยืนเนี่ย หน้าบ้านเนี่ยนะครับเวลารถเดินเออเวลารถขับผ่านเนี่ยต้องว่าเหลียวหลังกันบานเลยนะครับก็ดูตะโหนกดูหูพลังมัดกล้ามแล้วดูเนี่ย อ่านี่นี่ เนี่ยเนี่ยขาหน้าเป็นเป็นขาหน้านะครับนะฮะเมื่อที่ที่แล้วนะครับยกดูแล้วอาการน้องไม่มีปัญหาเล่นลึงทุกเย็น นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนเดิมตั้มเปิดทางให้ระบายตรงส่วนของเออที่ดินที่ผมมันออกไปได้มันก็เลยดูดีขึ้นเยอะแล้วก็ตอนนี้กินเก่งเหมือนเดิมแล้วด้วยก็ดูว่าความสูงขนาดนี้นะครับนะฮะและดูเอ่อความพร้อมของลูกอัณฑะนะครับนะฮะ ต้องว่าไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาหายประมาณสักหนึ่งเดือนเดี๋ยวไปเดี๋ยวยังว่ามันก็เอาแล้วตื้อตื้อขึ้นเลยทับภาพอัตราสมติดที่ดีมากมายดีที่สุดแล้วดูความเชื่องดูอยากให้เกาโหมาอ้อนอ้อนลูก อ้อนอ้อน ขี้อ้อนทุกตัวเลยนะนะครับสำหรับวัวที่ลุงเชาวฟาร์มนะครับขี้อ้อนพร้อมที่จะให้จูงให้เล่นนะครับให้เกา นะฮะนี่อีกหนึ่งพันธุกรรมครับที่เราคัดเรื่องของด้านอารมณ์ครับนะฮะถ้าอารมณ์เรียกอะไรอ่ะเอ่อบั๊กหรืออารมณ์เอ่อชนคนอารมณ์เอ่อเขาเรียกอะไรทำร้ายนะครับนะฮะโดนคัดออกตั้งแต่รุ่นรุ่นแม่นะครับนะฮะโดนคัดออกหมดเลยทั้งเหล่าเลยครับนะครับเพราะพวกนี้มันสืบทอดทาง genetic ตั้มจะดึงออกเลยไม่เก็บถึงคุณเอาน้ำเชื้อมามันก็จะติดมาด้วยนะมีตัวหนึ่งของฮัตจินนะครับที่เพื่อนไปดูที่แปลงมาลูกออกมา ในประเทศไทยก็เป็นแบบนั้นเออเอางี้ก็เป็นแบบนั้นเออมันเป็นสิ่งที่เขาพูดแล้วมันเป็นจริงนะเรื่องพวกนี้นะครับนะฮะอ่ะไปกันต่อครับนี่นี่มาแยะมาแยะมาแยะ นี่ขอเสนอตัวหน่อยโอ้มันนี่มาดีมาก นะเบอร์เจ็ดสิบแปดมาดีมากโบ๊ทเครื่องเต็ม เนื้อโหตูเติร์ดมาแบบ balance มากสิบห้าเดือน มา balance จริงๆนี่ถ้าใครมาแล้วตามแนะนำมาชมตัวนี้ก่อนเลยนะนะครับนะเจ้า ซี พี ยู นะครับโอ้โห เจ็ดสิบแปดนะรหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบแปดโอ้โหดูสิเนี่ย โอ้โหอย่างกับวัวประกวดเลยกลมกล่อมมาก โอ้ มายังไงเนี่ยฮะ ไอ้หนูน้อยเออยาวสูงดูก้นมาเป็นปังๆเลย นี่ครับคุณภาพนะฮะที่เราสามารถมองเห็นได้เลยครับยิ่งใครดูไลฟ์สดนะมันเรียกอะไรมันปลอมแปลงกันไม่ได้นะครับนะฮะแล้วก็เหมือนคุณมาได้เห็นตัวจริงกันแล้วนะครับเนี่ยดูแล้วดูดูพี่ นี่เป็นไงสิบสิบแปดเดือน สิบแปดเดือนเฟสโก้รหัสตัวเบอร์สี่ศูนย์อันนี้เจ้าเซพีอูดรหัสตัวเบอร์เอ่อเจ็ดสิบแปดแล้วคิดดูว่าไอ้เจ้าเซพีอูดจะใหญ่ไปอีกเท่าไหร่โอ้โห ลูกเจ้าไลแมนทั้งคู่ใหญ่มากบัวมากเนื้อมหาจะโอ้ ไม่รู้หาอะไรมาเปรียบกับมันเนื้อมันเยอะจริงลูกช้างอะ ถ้ามาชมตัวจริงเห็นเลยลูกช้างในกล้องอะนะครับนะฮะในนี้มันทำให้ดูตัวเล็กไปนิดนึงนะครับนะฮะไม่ได้ดูตัวใหญ่นะครับแต่แน่นอนครับนะฮะไอความสูงของไอเจ้าราวนี้นะตามวันนั้นวัดแล้วนะครับนะฮะมีคนมาวัดให้สูงอยู่มาร้อยสี่สิบห้านะครับนะฮะสี่ร้อยสี่สิบห้าแล้วตอนตอนดูตอนนี้เท่าไหร่ คิดไปเอานะราวเนี้ยสูงร้อยสี่สิบห้าวันนั้นมีคนเอาตลับเมตรมาด้วยเออ มาต้องโอ๊ยวัดหน่อยพี่ผมตั้มจำไม่ได้ อันเนี้ยสูงร้อยสี่สิบห้า และเนี่ยสูงเท่าไหร่ไม่รู้คุณจะเอาท้ายก็ได้คุณจะเอาหลังก็ได้คุณจะจโหนกก็ได้เอาคิดเอาแล้วกัน นะครับคิดเอาแล้วกันว่าเท่าไหร่นะแล้วดูนี้ เนี่ย อ่าเนี่ย ยืนแบบระดับเดียวกันเลยเนี่ยตูดไปเท่าไหร่แล้ว โอ้โห ลูกไลแมน โมโหลานโมโหรีกันไปเลยนะครับอ่าแล้วดูดิที่ตั้มบอกฟินิกเมื่อกี้รหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด ไอเนี่ยลูกช้างจริง เนี่ยไอเนี่ยตัวนี้ลูกช้างจริงไอฟินิกเนี่ยโอ้โห โมโหลานโมโหลานมาก นอกจากคุณได้ตาสมติดไปแล้วคุณยังได้ลูกช้างกลับบ้านกันด้วย โอ้โหดูนะ โอ้เนี่ยดูดูเฮียฟินิก โอ้เครื่องโบ๊ทเต็ม ใหญ่สูงเลยแหละเอ้า สูงยาวดูเอายืนเนี่ยเอาฮะเอา แบบนี้กันไปเลยนี่ นะฮะแบบชื่นใจไปเลยอ่ะแล้วมาดูนี่ความหนาของ ไอ้เจ้าสาเกครับสาเกวัวไม่มีเขาครับสายโพในเบอร์รหัสตัวเบอร์เจ็ดศูนย์แล้วดูตูสิที่ตั้มบอกตูดหนาๆให้ได้เห็นตูดกันเนี่ยเอาเมื่อกี้ยังไง หนาไหมหนามากไหมแล้วดูความยาวหลังแข็งแรงนะครับนะฮะหลังแข็งแรงทุกตัวนะครับนะฮะมันเป็นจุดที่ตั้มไม่ชอบเวลาวัวแบบหลังแอนแอนอย่างเงี้ยตั้มไม่ชอบนะฮะเพราะว่ามันเรียกอะไรอ่ะจะต้องไปแก้อีกทอดหนึ่งตั้มไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าออกมาปุ๊บแล้วหลังแข็งแรงหลังหนาๆแล้วนะครับก้นแบบบานๆแบบนี้เนี่ยเนี่ย สบายใจครับ สิบห้าเดือนเจอแบบนี้สบายใจครับ สบายใจมากๆนะฮะนี่ อ่ะแล้วก็ตั้มขอลาไปนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมานะครับนี่น้องใหม่ครับที่เพิ่งดังขึ้นมานะครับน้องซูก้านะครับนะครับลูกเจ้าไลแมนนะครับนะฮะแม่เป็นสายเจ้าดวงดาวสามสี่สามเจ็ด เห็นเจ้าเอ่อ สาเกเข้มแล้วใช่ไหม ทุกท่านลองมาเปรียบมวยดูแล้วกัน เนี่ยคือเฉดต้องว่าแดงสุดละ ออกจากเฉดนี้ไปก็ดำแล้วล่ะเอาง่ายๆเลย ออกจากเอ่อเข้มกว่าสีตัวนี้ก็ดำไปเลยอะนะครับนะฮะถ้าสีเข้มกว่าไอ้เจ้าเจ้าเอ่อฟูก้าเนี่ยก็ดำไปเลยรหัสตัวเบอร์สองนะครับรหัสตัวเบอร์สองเป็นลูกเจ้าไลแมนตอนนี้อายุหนึ่งขวบเครื่องบดครบเลยนะจ๊ะเครื่องครบเลยนะจ๊ะออกแนวสูงหน่อยนะครับนะฮะหลังหนาๆนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับนะทุกท่านที่ติดตามนะครับเอ่อที่ลุงเชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีฟาร์มที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมาห้าสิบกว่าปีครับเราเลี้ยงวัวอาชีพเดียวแล้วก็แน่นอนครับความถนัดเรานะฮะเรื่องของการเลี้ยงวัวเนี่ยเอ่อก็ทุกท่านจะได้เรื่องของปีที่ห้าสิบกว่าเอาไปต่อยอดกันไปเลยนะจ๊ะแล้วก็พันธุกรรมที่ลงทุนมาไม่ใช่หลักล้านนะครับหลักร้อยล้านนะครับนะฮะหลักร้อยล้านทุกท่านก็มาต่อยอดราคาหลักร้อยล้านขึ้นไปได้เลยนะครับนะฮะจากพันธุกรรมของลุงเชาวฟาร์มในราคาที่บอกเลยว่าตอนนี้ราคาน่ารักมากนะครับเดี๋ยวกันหน้าเจอกันนะครับนะฮะช่องเอ่อ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับถ้ายังไงก็สนใจก็ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองวันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ อือหือทำไมมันหล่อเนี่ยลูก โอ้โห ว้าว